ถึงแตก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อครับเด้อ อันนี้คือช่องอุดมพร นามรัตน์ศรี ก็อยู่ในเครือข่ายของตักกศิลาสารคาม พันธุ์ข่าเกษตรนั่นแหละครับ ก็สิมีแต่พันธุ์ข่าอ้อยต้อย มีแต่ข่า บ่มีหยังพี่น้อง คนมีข่า อันนี้ก็คือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ อันนี้ข่าอายุ 6 เดือนเด้อครับเด้อนี่ อันนี้คือข่าอายุ 6 เดือน ฝากกับพี่กับน้องเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดอยากสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ไปปลูก เอาไปปลูกไว้สัก ขายก็ได้ กินก็ได้ แต่ว่าข่าเนี่ยมันก็เป็นอาหารของคนอยู่แล้วล่ะครับพี่น้อง บ่ได้เป็นแนวอื่นเด้อครับ เพียงแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดธุรกิจหยังมันเป็นข่าเศรษฐกิจเด้อครับเด้อ ข่าเกษตรแดงใหญ่มันบ่คือข่าพื้นบ้าน รสชาติมันก็สิหวาน ความต้องการของตลาดหลายครับพี่น้อง ต้องการหลาย ฮอดบ่มีให้เพิ่นพุ้นล่ะครับ แต่ว่าสวนของผมนี่ก็คือพันธุ์ข่านี่ก็คือเฮาสิปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์อย่างเดียวนะครับ เฮาสิบ่ได้สับหน่อ พันธุ์ข่านี่ก็คือเอา ก็สิเน้นส่งพันธุ์ ส่งพันธุ์ก็คือส่งต้นพันธุ์นั่นแหละครับพี่น้อง ส่งต้นพันธุ์ให้พี่น้องก็ไปปลูก ก็ราคาส่งก็ 33 หลุมปลูก 1,000 บาท มีเก็บเงินปลายทางด้วยครับเด้อ มีเก็บเงินปลายทาง หรือว่าพี่น้องสะดวกอยากมาเอาอยู่สวนก็ได้ ข่านี่ที่ครับ ข่านี่มันสิอยู่นี่ครับ พิกัดอยู่อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ สวนนี่ แต่ว่าผมกับเมีย ผมกับภรรยานี่ก็สิอยู่พุ้นล่ะครับ บ้านก็อยู่สารคาม ก็มีคนหลายบ้านว่าซะไง อยู่ศรีสะเกษก็มีครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสะดวกก็โทรเข้ามาครับ 0630244651 ปรึกษาได้ครับ ถามได้ จั่งใดจั่งใดก็ได้ คันสมมุติว่าเฮาอยากปลูก ปลูกวิธีใด ปลูกจั่งใดจั่งใด หรือว่าการปลูกเฮ็ดแบบใดแหน่จั่งซี้ ถามได้หมดครับพี่น้อง ถามได้หมด หรือว่าพี่น้องอยากเอาไปปลูกเลยจั่งซี้ก็ได้ ก็มีสองเซตนะครับเนาะ ก็มี 16 หลุมกับ 33 หลุมนี่แหละครับ 16 หลุมก็คือรวมส่งแล้วก็ 600 เก็บปลายทางครับพี่น้อง บ่ต้องโอนเด้อครับเด้อ บ่ต้องโอน คันอยากได้ของแท้ของจริงตรงปกแท้ก็คือบ่ต้องโอน เก็บปลายทางครับพี่น้อง ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ปลูกง่ายใหญ่ไว ศัตรูก็บ่มีเลยครับเด้อ ศัตรูของข่าเกษตรแดงใหญ่ ยาหยดเดียวบ่ได้ใช้ครับ ปุ๋ยเคมีนี่ ถ้าสมมุติว่าข่าเฮาสมบูรณ์ หรือว่าเฮารักษาดี ให้น้ำให้ในดี หรือว่าเฮาดูแลดีๆ จั่งซี้ แทบสิบ่ได้ใช้เลยครับเด้อ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีมันบ่ได้ช่วยเฮ็ดให้ข่างามปานใดเด้อครับ การที่ใครเห็นข่างามๆ จั่งซี้ก็บ่ได้เกิดจากปุ๋ยเคมีเด้อครับ เกิดจากหลักๆ ก็คือน้ำ ขอให้น้ำมันสะดวก กับอีกอย่างหนึ่งก็หน้าแล้ง หน้าหนาวจั่งซี้ครับ น้ำให้หลายเท่าใดยิ่งดี แต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่ที่ต้องเฮ็ดให้ทางน้ำออกเด้อครับเด้อ อย่าให้น้ำมันขัง อย่าให้อมน้ำ ถ้าเกิดว่าอมน้ำแล้วก็ให้ตายบ่ตายดอกครับพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันสิบ่เจริญเติบโตง่าย มันสินานแตกหน่อ คือว่าข่านี่มันสิเดิน ฮากสิเดินเด้อครับ ถ้าฮากเดินดีจั่งซี้ครับ ถ้าฮากเดินดีมันก็แตกหน่อดีครับ ถ้ามันอมน้ำแล้วฮากก็บ่เดินเด้อครับพี่น้อง ฮากบ่เดิน แต่ว่าก็พุ้นล่ะครับ แต่ว่าก็ถ้าอยากให้มันดีอีหลีก็ต้องหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ครับ ข่าสิแตกหน่อดี ข่าแตกหน่อดีอีหลีอีหลีก็คือช่วงนี้เด้อครับ ช่วงหน้าแล้ง ถ้าเฮาสิเอาขายหน่ออีหลี เพิ่นสิเฮ็ดเอาหน้าแล้งครับ แต่ว่าหน้าฝนก็ได้คือกัน เพียงแต่ว่าเฮาต้องยกร่องเด้อครับ คันเฮาสิปลูกแต่หม่องใดมันทางน้ำออกบ่สะดวกสบายจั่งซี้ครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดทางน้ำออกดีๆ ยกร่องครับ ยกร่อง ปลูกระยะห่างก็คือประมาณจักเมตรครึ่งครับ อย่างต่ำก็คือเมตรครึ่ง คันเฮาสิปลูกสับหน่อ ยิ่งห่างยิ่งหน่อใหญ่ หน่ออวบ กอใหญ่ไวครับพี่น้อง เอาละครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับเด้อ 0630244651 ครับพี่น้อง 0630244651 ครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ ข่าเหลืองก็มีนะครับ ข่าเหลืองมาเลย์ ข่าเหลืองใหญ่ บ่แม่นข่าเหลืองบ้านเฮาเด้ครับ ส่งทั่วประเทศคือกันล่ะครับ คือกัน ราคาเดียวกันครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ